สามภัยเงียบที่ทำให้เกิดฝ้าโดยที่เราไม่รู้ตัว ช่วงโควิดนะคะ หลายคนอยู่กับบ้านกักตัวหรือว่าเก็บตัวอยู่กับบ้านไม่ค่อยออกไปไหน ไม่โดนแสงแดด แต่สงสัยฝ้าที่มีทำไมเข้มขึ้น ห้ามพลาดเลยนะคะ กับสาเหตุแรกค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยละเลยการทาครีมกันแดด หลายคนคิดว่าการอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ทำงานบ้านทำ work from home ก็ไม่ได้ทาครีมกันแดด นึกได้อีกทีอาบน้ำตอนสายๆหรือว่าตอนเที่ยงๆก็ค่อยทาครีมกันแดดเอาตอนนั้น แต่ตอนเช้าเนี่ยภารกิจเราเยอะแยะมากมาย ไหนจะหยิบมือถือมาส่องมาดู เปิดไฟนีออนใช่ไหมคะ หรือว่าออกไปหน้าบ้านกวาดเก็บขยะอะไรต่างๆ กวาดบ้านโดนแสงไปเต็มๆค่ะ ทีนี้ผิวของเราพอโดนแสงมันกระตุ้นโดยที่ไม่มีเกราะคุ้มกันไม่ได้ทาครีมกันแดด ฝ้ามันย่อมขึ้นแน่นอน สองนะคะภัยเงียบที่มาเลยในช่วงโควิดก็คือในช่วงโควิดหลายคนเนี่ยเก็บตัวก็ทำกับข้าวมากขึ้น อยู่หน้าเตามากขึ้นโดนไอร้อน หลายคนลืมคิดไม่รู้เลยว่าสาเหตุเนี่ยไอร้อนหรืออบอ้าวต่างๆ ส่งผลกับฝ้าเช่นกัน ไอร้อนๆเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง ไอร้อนๆเนี่ยจากเตาไมโครเวฟก็ได้ คุณเวฟของและเปิดประตูทันทีออกมาไอร้อนพุ่งเข้ามาสู่หน้า หรือหุงข้าวนะคะ บางคนเอาหน้าเข้าไปอังเลยเต็มๆ หรือกระทะผัดทอดต่างๆ อันเนี้ยหน้าเราสัมผัสเต็มๆ สิ่งที่เจอนะคะ ไอร้อนจะกระตุ้นฝ้า เพราะฝ้าไม่ชอบความร้อนค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยไปโดนครีมแรงสารแรงกัดลอกหลายคนอยู่กับบ้านไม่ได้ออกไปข้างนอกก็สรรหาทรีทเมนต์ต่างๆ การหมักการพอก หรือว่าการทำอะไรที่อยากจะให้หน้าขาวใส search เจออะไรลอง เพราะว่ามีเวลาอยู่บ้านลองเลยสิ่งใหม่ๆ ใช้เท้าเอ่ยมะนาวเอ่ยหรืออะไรที่กัดลอกมากมาย ตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ ยิ่งกัดยิ่งลอก ยิ่งทำให้ผิวบาง และเกิดอาการระคายเคืองใครที่มีอาการระคายเคือง ยิ่งคัน ยิ่งเกาอ่าเล็บเราเนี่ยค่ะ มีเชื้อโรคนะคะ ยิ่งเกาเนี่ยทำให้เราเกิดแผล แผลที่เปิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคอุดตัน แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยอ่าไม่เรียบเสมอกัน สิ่งที่เกิดต่อมาติดเชื้อค่ะอ่าทีนี้ผิวอักเสบ สิวอักเสบขึ้น รอยดำต่างๆ ก็ขึ้นจากการที่เราเกาใบหน้าพอเกาปุ๊บนะคะ แน่นอนน้ำหนักมือที่ลงไปเนี่ยทำให้ผิวอักเสบทำให้ผิวเนี่ยเกิดรอยดำถัดจากรอยดำพอไปเจอแสงแดดปุ๊บ ผิวที่บางๆตรงเนี้ยก็ทำให้เกิดฝ้าได้ อย่างไรก็ดีนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดอ่าเก็บตัวอยู่บ้านก็อยู่บ้านแบบมีคุณภาพ ผิวสวยใสได้ด้วยการใช้บำรุงที่ดีที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกทาครีมกันแดดทุกวันไม่ว่าคุณตื่นขึ้นมาปุ๊บไม่ได้ไปไหนอยู่กับบ้านก็ต้องทาครีมกันแดดค่ะ เลือกไปเลย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกจะได้กันทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า และถ้าเกิดเรากลัวว่ามันจะเหนอะหนะผิวก็เลือกได้ค่ะ เพราะว่า บี บี กันแดด KETHY ก็ อ่าซึมง่าย ซึมไวเกลี่ยง่าย ออร่าผิวเนียน แน่นอนตอบโจทย์สำหรับผิวคนไทยและอากาศร้อนชื้นด้วยนะคะ และข้อสำคัญ สุขภาพเรานะคะ ต้องดูแลเช่นกัน อย่าเพิ่งเครียดกับโควิดมากไป เพราะว่าทำให้เราเนี่ยเกิดสุขภาพจิตเสีย ความเครียดก็เป็นบ่อกเกิดของฝ้าด้วย ด้วยรักและห่วงใยนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่ดี สุขภาพแข็งแรง ปลอดโควิด ผิวสวยใสไร้ฝ้าค่ะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้ ด้วยการดูแลที่ถูกวิธี วันนี้เราก็มีข้อแนะนำสั้นๆนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องของการดูแลฝ้าปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกมาเลย สาม ขั้นตอนจาก KETHY นะคะ ขั้นตอนแรกเป็นการบำรุงค่ะ เกดแนะนำเลยคนที่เป็นฝ้าห้ามพลาดเลยกับตัวนี้ก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่มี สิบ สารสกัดพรีเมียมช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ ยังช่วยเติมน้ำให้ผิว ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น ลดอาการแสบแดง อาการระคายเคือง หรืออาการที่แพ้สารมา พักหน้าเสร็จปุ๊บใช้ได้เลยนะคะ ใช้เช้าเย็น กันแดดที่เราบอกว่าควรจะใช้ควรจะมี และตัวนี้ซึมไวเกลี่ยง่ายด้วยก็คือ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ทาง่ายด้วยนะคะ เข้าได้ทุกสีผิว ทาทับเมคอัพระหว่างวันก็ได้ด้วย สุดท้ายค่ะ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ชุดนี้เซตนี้ดูแลฝ้าได้ปลอดภัยไร้สารแล้วก็ผิวเป๊ะปังนะคะ ฝากด้วยค่ะจาก KETHY ค่ะ นี่เลย